ทุกวันเสาร์ครับพี่น้องเวลา 11 โมงตอนเช้าช่องวันครับเนี่ยพี่น้องติดตามชมครับมีเฉพาะวันเสาร์นะครับ เวลา 11 โมงเช้าทางช่องวันนะครับพี่น้อง ตื่นกันขึ้นมาขำได้เลยครับ
ออกดึกไปหน่อย เจ้าอะไรคนยาก หากินพอปากพอท้อง เกียมตะคงเกียมเบน ทำบาปไม่เข็ดดองข้า หากินไม่คล่องไม่ขัด อาชีพถนัดปานา ผมเองมีชื่อว่าเจ้าอะไรครับ ก็เป็นลูกกำพร้าอีกเหมือนกันแหละแต่ก็ไม่ได้กำพร้าแต่กำเนิดพอเราเกิดมาก็ต้องมีพ่อมีแม่ด้วยกันทั้งนั้นเนอะ คือมาเสียพ่อแม่ไปเมื่อปีก่อนนู้นนะที่น้ำท่วมเยอะๆใช่ป่ะอยุธยา ตะป๊อกกับยายอ้อยเนี่ย กำลังชงกาแฟขายกันมั่วๆเลยแล้วอยุธยาเขื่อนมันแตกอะน้ำมันมาใช่ป่ะเอาว่าไหลไปกับน้ำเราก็ช่วยไม่ทันเอาชีวิตรอดได้แค่คนเดียว แต่ก่อนที่เขาจะเสียชีวิตไปเนี่ยเขาก็ทำมรดกไว้อยู่อย่างหนึ่งแต่ก็ไม่เหมือนกับพ่อแม่คนอื่นหรอกจะเป็นมรดกแบบ ยังไงอ่ะคือพ่อแม่คนอื่นจะเป็นพวกที่นาที่สวนพวกตึกแถวคอนโดแต่ตะป๊อกกับยายอ้อยเนี่ย ทิ้งคันเบ็ดให้ฉันคันเดียว แต่ไอ้คันเบ็ดเนี่ยมันทำให้ฉันโตได้วันนี้มาถึงหนองน้ำแล้วดูแล้วไม่มีใครมาทอดแหที่ตกปลาเนี่ยก็ดีเหมือนกันแหละไม่มีใครมาแย่งปลาแล้วเนอะจะต้องเดินหาไส้เดือนตั้งแต่ไม่ได้ไส้เดือนเดี๋ยวกดไส้ปีซะเลยแกเดี๋ยวมาแกเดี๋ยวมาคุยกันไปเอาอุปกรณ์ก่อน
ส่วนทางด้านเจ้าลืมโอ้โห